สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆชาวกรมการแพทย์ที่รักทุกท่านนะครับ ปีนี้กรมการแพทย์เราก็ครบรอบ 79 ปีนะครับ กรมการแพทย์ในฐานะกรมวิชาการเราได้ ทำการพัฒนา องค์ความรู้ในเรื่องบริการทางการแพทย์นะครับเพื่อที่จะไปให้บริการกับพี่น้องประชาชน นะครับสิ่งที่เราพยายามทำมาตลอดโดยเฉพาะในช่วง 3-4 ปีหลังนี้ก็คือว่าเราพยายาม ที่จะพัฒนารูปแบบการให้บริการจากการให้บริการในโรงพยาบาล มาเป็นการให้บริการ กับพี่น้องประชาชนถ้าเป็นไปได้ทุกที่ทุกเวลาที่เราใช้คำว่าเป็น personal based medical service นะครับ สิ่งเหล่านี้ทางกรมได้พยายามพัฒนามาตลอด อย่างไรก็ตามในรอบปีที่ผ่านมานี้เราก็มาเจอวิกฤตโควิด -19 นะครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาวกรมการแพทย์คงเห็นภาพแล้วว่าเราได้ช่วยนะครับในเรื่องของการรักษาพยาบาลกรมการแพทย์ เป็นผู้เล่นหลักในเรื่องการที่รวบรวมภาคีเครือข่ายในเรื่องการทำการรักษาพยาบาลทั้งจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลของกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลของสป.ทั่วประเทศโรงพยาบาลทหารตำรวจแม้กระทั่งโรงพยาบาลเอกชน นะครับนี่นับว่าเป็นครั้งแรกที่เครือข่ายโรงพยาบาลเอกชนนี่มาร่วมกับภาครัฐในการรับมือกับโรคติดเชื้ออุบัติใหม่ที่ต้องบอกว่าแพร่ระบาดไปทั่วโลกนะครับในรอบที่แล้ว กรมการแพทย์เราได้สร้างนวัตกรรมที่สำคัญ ในเรื่องการรักษาพยาบาลหลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องของการคิดค้นเรื่องของสูตรการรักษาพยาบาลรวมไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ครั้งแรกในโลกคือ Hospitel เอา Hospital กับ Hotel มารวมกันเอาโรงแรมมาทำเป็นโรงพยาบาลและเราก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องของการขาดเตียงผู้ป่วยโควิดไปได้ สำหรับรอบใหม่นี้นะครับผมคิดว่าพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาวกรมการแพทย์ทราบดีอยู่แล้วว่าเราไม่ได้ทำแค่ในกรุงเทพเราไปช่วยจัดระบบ รักษาพยาบาลที่สมุทรสาคร ที่สมุทรสาครเจอคนไข้วันหนึ่งหลายร้อยคนเขาดูแลไม่ได้ นะครับมีระบบการส่งต่อผู้ป่วยหนักผู้ป่วยที่ค่อนข้างหนักมาที่กรุงเทพแล้วกรมการแพทย์เราโดยศูนย์บริหารจัดการเตียงที่ราชวิถีก็แพร่โทษนะต้องใช้คำว่ากระจายผู้ป่วยนะครับไป ยังโรงพยาบาลทั้งของมหาลัยหรือโรงพยาบาลของกรมการแพทย์เอง หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับเราช่วย ผ่าตัด แม่ชาวพม่าที่ติดเชื้อโควิดเคสแรกที่ราชวิถี แล้วเราก็เอาเด็กมาดูแลเราช่วยรับ refer ผู้ป่วยเด็กอายุ 5 วันจากสมุทรสาครมาที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีและส่งกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กรมการแพทย์ทำในระลอกใหม่และไม่ใช่แค่ที่สมุทรสาคร เรายังไปทำที่ระยองที่ชลบุรีไปช่วยดูโรงพยาบาลสนามนะครับโรงพยาบาลสนามที่ สมุทรสาครเราก็ไปช่วยนะครับ ทั้งโรงพยาบาลสนามทั้งที่เป็น cohort ward ที่โรงพยาบาลนครท่าฉลอม นอกเหนือจากนั้นเราจะไปช่วยการเตรียมการที่แม่สอด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมต้องขอบคุณ พี่ๆน้องๆ ชาวกรมการแพทย์ที่เหนื่อยยากลำบากนะครับเราต้องขอโทษด้วยถ้าเอางานมาให้เพิ่มนะครับแต่อยากให้ภาคภูมิใจกับผลงานของเรา และเราไม่ได้หยุดแค่นี้ เราบอกว่าเราทำเรื่องแผนคงกิจการ Business Continuity Management นะครับทำยังไงโรงพยาบาลจะรันต่อไปได้ ในสภาวะที่มีโควิดระบาด เราทำแล้ว บริการทันตกรรมไม่หยุด เป็นเรื่องที่พวกเราน่าจะภาคภูมิใจ และเราไม่ได้หยุดแค่โควิดนะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านอนุทินชาญวีรกูล มีนโยบายเรื่องของการให้การดูแลมะเร็งทุกที่ นะครับ เราก็รับนโยบายนี้มาโดยสถาบันมะเร็ง เพราะไม่ใช่แค่โควิด แต่การรักษาพยาบาลทุกเรื่องมะเร็งทุกที่ ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยสาธิตปิตุเตชะ ท่านกรุณามีนโยบายเรื่องของยาเสพติด นะครับ เราก็กำลังจะทำการทำแอปพลิเคชันห่วงใยใส่ใจให้กับพี่น้อง ประชาชนนะครับที่มีปัญหาติด ยาเสพติดนะครับ เราก็จะดูแลเขาตลอดชีวิต การรักษาพยาบาลทุกเรื่องเป็นเรื่องที่กรมการแพทย์ช่วยกันดูแลอยู่ และอีกครั้งเรากำลังจะเป็น digital hospital ทั้ง 30 กว่าโรงของกรมการแพทย์ทั้งหมด ภายในตุลาคม 2564 นี้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมอยากให้พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ชาวกรมการแพทย์ทุกท่าน ภาคภูมิใจในตัวของท่านเอง ท่านได้ให้บริการช่วยเหลือดูแลชีวิตนะครับและคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวไทย นะครับ ก็ในนามที่ผมเป็นอธิบดีกรมการแพทย์ ผมต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนจริงๆนะครับ แล้วก็ขอโทษจากใจอีกครั้งหนึ่งถ้าเอางานบางอย่างมาให้พวกท่านต้องทำเพิ่มนะครับ แต่อยากให้พวกเรา ภูมิใจ นอกเหนือจากคำขอบคุณและคำขอโทษนะครับ ก็อยากให้พวกเรานะครับได้รับอานิสงส์จากการทำความดีที่พวกเราดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ ไปเป็นพื้นฐาน ขอให้ท่านมีกำลังกาย มีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ ที่จะต่อสู้กับไม่รู้ว่าภัยโควิดทั้งหลายนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนตัว ชีวิตครอบครัว และชีวิตการงาน ผมและผู้บริหารกรมทุกคนจะเป็น เพื่อนที่เดินเคียงข้างไปให้ คอยให้กำลังใจนะครับ และคอย support ในหลาย ๆ เรื่อง เพื่อให้พวกเราพี่ๆ เพื่อน ๆ น้อง ๆ ชาวกรมการแพทย์สามารถทำงานในหน้าที่ได้อย่างมีความสุข เหมือนกับในเพลงของกรมนะครับ สิ่งที่พวกเราอยากได้ที่สุดก็คือทุกลมหายใจที่ได้คืนมามีค่ามากเกินกว่าคำชื่นชม ขอบคุณจากใจอีกครั้งครับ ขอบพระคุณครับ